สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Podcast HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับผลงานของพนักงานกันบ้างนะครับ หลายท่านที่เป็นผู้จัดการหรือเป็นหัวหน้างาน หน้าที่อันหนึ่งของท่านก็คือจะต้องทำให้พนักงานในทีมสร้างผลงานที่ดี นะครับ แล้วพนักงานจะมีผลงานที่ดีหรือไม่นั้น ท่านคิดว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง ทราบไหมครับ หลายท่านจะตอบว่าก็ถ้าผลงานจะดีหรือไม่ดีนั้นมันขึ้นอยู่กับอันที่1ก็คือ พนักงานจะต้องมีความรู้ความสามารถนะฮะมีทักษะที่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำ นะครับซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับนี่คือประเด็นแรกเลยที่ถ้าเราต้องการให้พนักงานของเราเนี่ยมีผลงานที่ดีทำงานได้ตามเป้าหมายที่เรามอบหมายให้ นะครับสิ่งแรกที่พนักงานคนนั้นจำเป็นจะต้องมีก็คือ ความรู้นะฮะทักษะแล้วก็ความสามารถบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ซึ่งอันนี้พอดแคสต์ในตอนเก่าๆผมได้เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าความแตกต่างระหว่างความรู้ทักษะความสามารถหรือพฤติกรรมเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับทบทวนกันสั้นๆอีกสักทีหนึ่งก็ได้นะครับว่าพนักงานการที่พนักงานจะได้ผลงานที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยหนึ่งที่เขาต้องมีคือความรู้ความรู้คืออะไรครับความรู้ก็คือข้อมูลบางอย่างที่สามารถทำให้เขา ทำงานนั้นได้นะครับมันจริงๆความรู้กับทักษะนี่ต่างกันนะฮะความรู้คือข้อมูลอย่างเช่นเขาจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ทางด้านกฎหมายต้องมีความรู้เกี่ยวข้องกับกฎกติกาบางอย่างนะครับหรือว่ากฎเกณฑ์คุณภาพมาตรฐานคุณภาพบางอย่างอันนี้คือเรื่องของความรู้ นะครับส่วนทักษะต่างจากความรู้ตรงที่นอกจากรู้แล้วจะต้อง มีความคล่องแคล่วบางอย่างในการที่จะลงมือทำนะครับส่วนใหญ่ทักษะก็มักจะเป็น การแสดงออกซึ่งความชำนาญบางอย่างนะฮะอย่างเช่นทักษะในการสัมภาษณ์พนักงาน ทักษะในการนำเสนองานทักษะในการขายนะทักษะในการเจรจาต่อรอง อะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นด้วยคำว่าทักษะนั่นแปลว่าเราต้องการให้พนักงานแสดงซึ่งความเชี่ยวชาญและความคล่องตัวบางอย่างเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีกับการทำงาน นะฮะนี่คือตัวที่2ส่วนตัวที่3ก็คือ ความสามารถหรือพฤติกรรมอันนี้ค่อนข้างชัดนะครับก็คือเรื่องของ สิ่งที่พนักงานจะต้องแสดงออกซึ่งมันไม่ใช่ทั้งความรู้ทักษะแต่มันออกมาจากตัวเขาเองนะฮะอย่างเช่นเรื่องของ พฤติกรรมเรื่องความมุ่งมั่นอย่างเงี้ยฮะการตรงต่อเวลานะครับเรื่องของ Service Mind นะคือจิตใจให้บริการครับสิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องของพฤติกรรมในการทำงานซึ่งการที่พนักงานจะมีผลงานที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย3ตัวนี้ ต้องประกอบกันด้วยขาดตัวใดตัวหนึ่งก็คงยากนะครับ อันนี้คืออันที่1นะครับความรู้ทักษะพฤติกรรมนี้เราเรียกรวมๆว่าความรู้ในการทำงานแล้วกันนะครับ อันที่2พนักงานจะเป็นที่จะต้องมีก็คือ ในการที่จะทำให้ผลงานตัวเองเนี่ยได้ตามเป้านะครับที่กำหนดไว้ ตัวที่2ก็คือเรื่องของแรงจูงใจ พนักงานมีพลังในการที่อยากจะสร้างผลงานตรงนี้สักแค่ไหน นะแรงจูงใจในที่นี้นึกภาพง่ายๆก็คือพนักงานมี พลังในการที่จะตื่นเช้าแล้วก็อยากจะมาทำงานมีพลังมากพอที่จะเวลาเจอปัญหาในการทำงานแล้วเนี่ยไม่เกิดความท้อแท้ยังคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีแรงที่อยากจะฟันฝ่าแล้วก็หาทางที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้มันได้ นะครับนี่คือพลังหรือว่าแรงจูงใจนี่คือตัวที่2ที่จะต้องมี คำถามก็คือเราจะทำไงพนักงานเกิดแรงจูงใจในเชิงบวก ตัวนี้นอกเหนือจาก แรงจูงใจในเชิงของ ค่าจ้างเงินเดือนซึ่งองค์กรจะเป็นคนกำหนดแล้วเนี่ยนะครับการที่ท่านเป็นหัวหน้าเขาเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานคนนี้เรื่องของค่าจ้างเงินเดือนเนี่ยมันไกลตัวท่านมากท่านไม่สามารถที่จะขึ้นเงินเดือนได้ตามใจตัวเราอยู่แล้วถูกไหมครับนอกจากว่าเงินเดือนนอกจากว่าบริษัทจะตัดสินใจขยับตัวเลขโครงสร้างเงินเดือนหรือว่ามีอนุมัติเรื่องงบประมาณการขึ้นเงินเดือนมากน้อยแต่ถ้าพนักงานอยู่กับท่านอยู่แล้วเนี่ยท่านจะขึ้นเงินเดือนเขาทุกวันอันนี้มันคงเป็นไปได้ยากหลายท่านจะบอกว่าพนักงานขาดแรงจูงใจเพราะเงินเดือนเขาต่ำ แล้วยังไงล่ะฮะในเมื่อพนักงานอยู่กับท่านอยู่แล้ว แล้วมาบอกว่าเงินเดือนต่ำแล้วท่านสามารถขึ้นเงินเดือนให้เขาได้เลยใช่ไหมซึ่งจริงมันไม่ใช่ ถูกไหมครับแต่หัวหน้าเนี่ยสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับลูกน้องของตัวเองโดยการสร้างบรรยากาศในการทำงานในแต่ละวันให้มันเอื้อ ต่อการ สร้างพลังในการทำงานของลูกน้อง นะอย่างเช่นเดินตื่นเช้ามานะครับ เริ่มงานตอนเช้าก็ต้องกล่าวทักทายลูกน้องสวัสดีนะสร้างบรรยากาศในเชิงบวกเดินเข้าไปทักทายถามทุกสุขของพนักงานบ้างเมื่อวานเป็นยังไงอาจจะบางคนก็ตอนเช้าเนี่ยนะฮะก็ซื้อข้าวมาแล้วก็นั่งทานข้าวด้วยกันตรงแคนทีนของออฟฟิศก่อนเวลาทำงานแล้วก็เป็นการพูดคุยกันนะถามทุกสุขกันบางทีก็เอาเล่าเรื่องอะไรต่างๆที่มันดูตลกขบขันเพื่อสร้างบรรยากาศบางอย่างที่พร้อมที่ให้พนักงานทำงานในแต่ละวัน นะนี่คือเทคนิคในการสร้างแรงจูงใจนอกจากนั้นแล้วถ้าพนักงานทำงานได้ดีนะครับสิ่งที่หัวหน้าสามารถทำได้ก็คือ ชม นะฮะชื่นชมพนักงานคนนั้นในการทำงานของเขาเพื่อให้เขาตระหนักว่าเราในฐานะหัวหน้าเนี่ย ให้ความสำคัญกับเขาและมองว่าเขามีความสำคัญกับทีมงานนะนี่คือแรงจูงใจที่หัวหน้าสามารถสร้างให้กับพนักงานได้ทุกวัน อันนี้คือตัวที่2นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับการที่พนักงานจะมีผลงานที่ดีได้นั้นตัวแรกก็คือทักษะความรู้ความสามารถนะครับอันนี้คืออันที่1พนักงานมีตรงนั้นไหม ตัวที่2ก็คือพนักงานมีแรงจูงใจในการทำงานตรงนี้มากน้อยสักแค่ไหน คือถ้าเขามีความรู้ความสามารถมากพอแต่พลังในการที่อยากจะมาทำงาน passion ในการทำงานของเขามันไม่เหลือแล้วเนี่ยผมว่า ผลงานก็ไม่ออกเหมือนกัน ถูกไหมครับ นอกจากความสามารถแรงจูงใจและ 2 ตัวผ่านไปนะครับ ตัวสุดท้ายที่พนักงานจำเป็นที่จะต้องมีในการทำผลงานที่ดีนั่นก็คือ ทัศนคตินั่นเองครับ ทัศนคติเนี่ยเป็นตัวพิเศษตัวหนึ่งก็คือถ้าเรามองเนี่ยมันมีทั้งลบและบวก ถูกไหมฮะความรู้เนี่ยมันเต็มที่ก็คือศูนย์ก็คือไม่รู้นะฮะความสามารถก็เช่นกันไม่มีก็คือศูนย์มันไม่มีติดลบนะครับเรื่องของแรงจูงใจอาจจะมีลบมีบวกเหมือนกันส่วนทัศนคตินี่เป็นตัวสำคัญมากก็คือจริงๆแล้วถ้าพนักงานเราอยากให้พนักงานมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับเราจะต้องเอาปัจจัย3ตัวนี้เข้าสมการง่ายๆนั่นก็คือผลงานพนักงานจะดีไม่ดี มันเท่ากับความสามารถคูณแรงจูงใจแล้วก็คูณทัศนคติ นะซึ่งถ้ามันมีตัวใดตัวหนึ่งติดลบซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่ทัศนคตินี่แหละมันมีทัศนคติในเชิงลบกับเชิงบวกถูกไหมฮะก็คือคล้ายๆ mindset เนี่ยถ้าเป็น growth mindset เนี่ยผมว่าคูณทัศนคติคูณแรงจูงใจคูณความสามารถออกมาแล้วเนี่ยผลงานพนักงานบวกแน่นอน แต่ถ้าพนักงานบางคนที่มันเป็นแบบ negative mindset ก็คือความคิดหรือทัศนคติในเชิงลบมองโลกลบหมดซะทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพอลบคูณอะไรออกมามันก็ได้ลบถูกไหมครับ ดังนั้นการที่ท่านเป็นผู้จัดการที่ดีนะฮะแล้วอยากให้ผลงานพนักงานเนี่ย ดีตามที่เราตั้งใจไว้สิ่งที่ผู้จัดการจะต้องทำก็คือต้องบริหารจัดการพนักงานในมุมของ3มุมนี้ให้มันเป็นในมุมบวกให้ได้ ผมว่านี่คือหน้าที่ที่สำคัญอันหนึ่งของคนที่เป็นผู้จัดการที่ดีเลยนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าบทบาทหน้าที่ของผู้จัดการก็คือการสร้างผลงานโดยที่ตัวเองไม่ได้สร้างด้วยตัวเองก็คือผู้จัดการจะต้องทำให้ลูกน้องทุกคนสร้างผลงานโดยเอาผลงานของลูกน้องบวกกันถึงจะเป็นผลงานของตัวเราในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการในทีมงาน นะฮะผลงานของทีมเท่ากับผลงานของลูกทีมบวกกัน ทำยังไงให้ผลงานของลูกทีมออกมาได้ดั่งใจหรือว่าได้ตามเป้าที่เราต้องการนั่นแปลว่าผู้จัดการก็ต้องบริหารจัดการ3ตัวนี้ของพนักงาน นะครับ3ตัวนี้โดยสรุปอีกทีคือ 1. ความรู้ความสามารถถ้าพนักงานไม่มีก็พัฒนาปัจจุบันมีวิธีการพัฒนาพนักงานให้มีความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะต่างๆมากมายเราก็อาจจะปรึกษาหารือกับทางฝ่ายบุคคลก็ได้ครับว่าลูกน้องเราขาดอะไรบ้างนะฮะจะพัฒนาเขาอย่างไงอันนี้ไม่ยากหรือแม้กระทั่งตัวท่านเองสามารถที่จะแปลงร่างเป็นโค้ชเพื่อสอนให้ลูกน้องตัวเองมีความรู้ทักษะความสามารถที่ดีขึ้นได้นะนี่คือตัวที่1ตัวที่2แรงจูงใจอันนี้ท่านก็สร้างได้ด้วยบทบาทหน้าที่ของการเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้จัดการเราสามารถที่จะสร้างบรรยากาศที่ดี นะครับพูดคุยกรณีพนักงานทำถูกต้องมีผลงานที่ดีเราก็ชื่นชมกรณีพนักงานทำงานออกมาแล้วไม่ได้ดั่งใจหรือมีผลงานที่ไม่ดีแทนที่เราจะตำหนิดุด่าว่ากล่าวเราก็พัฒนาเขาซะ นี่คือเป็นการสร้างเสริมแรงจูงใจในเชิงบวกให้เกิดขึ้นกับตัวพนักงานนี่คืออันที่2ซึ่งเป็นบทบาทหน้าที่ของท่านได้เลยนะครับตัวที่3ก็คือเรื่องของทัศนคติ ตัวนี้อาจจะสร้างยากหน่อยซึ่งจริงๆแล้วทัศนคติดีไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตั้งแต่ตอนที่ท่านหาคนเข้ามาแล้วครับ ดังนั้นผู้จัดการที่ดีนะฮะอยากได้ทีมงานที่ดีท่านต้องร่วมกับ HR ในการที่จะสรรหาคัดเลือกคนที่มีทัศนคติที่ดีเข้ามาทำงานกับเรา นะครับ เพราะว่าตัวนี้คือจุดสำคัญนะครับ ท่านได้คนที่คิดลบมาเนี่ยดีไม่ดีงานลบแล้วทีมงานก็จะลบไปด้วยทั้งทีมเลย นะนี่คือสมการของผลงานของพนักงานนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ผลงานพนักงานดีไม่ดีเท่ากับความรู้ความสามารถคูณแรงจูงใจคูณทัศนคติ โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากประเด็นไว้เท่านี้นะครับ พบกันในครั้งหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ